สวัสดีครับ มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ปีใหม่นี้นะฮะ เราก็ย้อนกลับไปดูปีที่แล้วกันบ้างนะครับ เป็นข้อมูลนะครับที่มีข้อมูลที่เก็บรวบรวมเอาไว้นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์นะฮะของชาวต่างชาตินะฮะ ที่เมื่อปีที่แล้วก็มีข่าวมาว่าอาจจะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขให้ต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินซื้อคอนโดซื้ออะไรขยับขยายกฎเกณฑ์กันออกไปนะ ก็ได้รับการต่อต้านบ้าง ได้รับความเห็นชอบด้วยบ้างนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย อันนั้นก็รอเวลาแล้วกันว่าจะสรุปว่าไง แต่ว่าของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ของข้อข้อสรุปของเฉพาะช่วง เก้า เดือนแรกของปี หกสี่ นะครับ เขาบอกว่ายอดโอนคอนโดวูบ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าลดลงถึง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเฉพาะกรรมสิทธิ์การโอนคอนโดกรรมสิทธิ์ของ อ่า ที่เป็นชาวต่างชาตินะฮะ ไม่ใช่การซื้อขายเฉพาะคนไทยนะฮะ อันนี้เฉพาะคนต่างชาตินะครับ คือยอดลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดจำนวนยูนิตลดลง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามูลค่าเนี่ยมันลดลงประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ จากข่าวนี้ผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้นะฮะ ประเด็นแรกที่สรุปให้ฟังคือห้องชุดที่ชาวต่างชาติไม่ว่าจะจีนฝรั่งแขกหรืออะไรก็ตามเนี่ยชอบซื้อโดยเฉลี่ยมากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่คอนโดจะราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ ราคาจะไม่เกิน สาม ล้านบาท แล้วก็ห้องชุดที่มีราคา สามถึงห้า ล้านบาทคือพระ พระรองนะฮะ นะ นะ ไม่เกิน สาม ล้านนี่อันดับหนึ่งนะ สามถึงห้า ล้านนี่อันดับรอง แต่ว่าไอคอนโดราคาแพงๆไปเลยหรือเพนท์เฮาส์แบบเนี้ยไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ อ่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแต่คนไทย คนรวยคนไทยหรือว่าก็มีต่างชาติบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะนะ แต่โดยที่เขาเรียกว่ายอดนิยมคือไม่เกิน สาม ล้านนะครับ แล้วก็ชาติไหนนะฮะที่มาโอนคอนโดเมืองไทยเยอะที่สุด อ่า ให้ทายนะ ผมว่าหลายคนคงทายไม่ยากหรอก <laughs> คือจีนนะ ยังไงจีนก็ยังมาอยู่นะครับ อ่า ในสถิติยอดโอน เก้า เดือนแรกของปี หกสี่ นะฮะ คนประเทศจีนยังมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ นะ โอนไปทั้งหมด หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะฮะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสัดส่วนการโอนต่างชาติทั้งหมดเนี่ย ล่อจีนล่อไปเกินครึ่งนะครับ แต่ทีนี้มันมีประเทศที่น่าสนใจอยู่ประเทศหนึ่งนะ คือประเทศวานูอาตู <laughs> นะ วานูอาตู เคยได้ยินชื่อนะ อ่า วานูอาตูเนี่ยนะครับ เป็นชาติที่โอนคอนโดปีนี้ของไทยเนี่ยไปมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ นะ โอนคอนโดเมืองไทยไปประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งโดยเฉลี่ยยูนิตของคอนโดที่ชาววานูอาตูโอนเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยยูนิตละประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ ก็คือเป็นคอนโดขนาดใหญ่นะ ก็ซื้อไปมูลค่าทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน ล้าน โดยเฉลี่ยต่อยูนิตอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านบาทนะนี่คือ ประเทศใหม่ที่เข้ามาซื้อเมืองไทยคอนโดเมืองไทยไปพันกว่าล้านนะครับโดยสรุปทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยจีนยังเป็นแชมป์ เก่าอยู่นะฮะที่ซื้อคอนโด เมืองไทยมากที่สุดนะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะผมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับเฉลี่ยนะฮะมูลค่า นะมูลค่าเฉลี่ยต่อห้องนะฮะที่โดยเฉลี่ยทั้งหมดต่างชาติซื้อเนี่ยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต่างชาติไม่ค่อยได้ซื้อคอนโดราคาแพงๆหรือคอนโดหรูๆสักสักเท่าไหร่นะฮะโดยเฉลี่ยคือ สี่จุดเก้า ล้านบาทแล้วก็ พื้นที่ต่อ ต่อยูนิตเนี่ยต่อเป็นตารางเมตรต่อยูนิตเนี่ยนะครับที่ต่างชาติซื้อเนี่ยโดยเฉลี่ยนะห้องไม่ไม่ใช่ห้องใหญ่ด้วยนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ตารางเมตรนะฮะต่อห้องนะฮะ นะครับนี่คือภาพรวม การโอนกรรมสิทธิ์คอนโดของชาวต่างชาตินะฮะ สำหรับ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่คือข้อมูลที่เอามาสรุปให้ฟังกันนะก็สำหรับคลิปนี้อัปเดตกันตามนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะฮะก็ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไม่ชอบก็กดให้ด้วยก็ได้นะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ